กุมภาแล้ว อยากชวนมากุมมือถ่ายรูปว่าวหัวใจ ธีมงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติจังหวัดสตูล ครั้งที่ 43 นี้ มีนักแสดงว่าวมีชื่อเสียงระดับโลกร่วมงานคึกคัก ทันทีที่ลมว่าวพัดผ่าน ว่าวหมึกขนาดใหญ่สีเหลืองอร่าม และว่าวหมึกสีดำ ซึ่งเป็นว่าวแฟนซีของต่างชาติลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าจังหวัดสตูล สร้างสีสันความสวยงามและตื่นตาให้นักท่องเที่ยวชาวไทย และต่างชาติที่มาเยือนสตูลได้ไม่น้อยกำลังจะแสดงให้รู้ถึงเทศกาลว่าวประเพณี ว่าวสี่ภาคและว่าวนานาชาติ งานประจำปีที่ทั้งชาวไทยและต่างชาติจะมาเยือน โดยปีนี้ทางอบจ.สตูลซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ได้เชิญนักเล่นว่าวแฟนซีต่างชาติ เข้าร่วมแสดงโชว์ภายในงานไม่น้อยกว่า 20 ประเทศ เพื่อมาร่วมอวดโฉมโชว์ว่าว แข่งว่าวภายในงานมหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติจังหวัดสตูล ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 กำหนดจัดขึ้นที่สนามบินกองทัพอากาศ ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยวันนี้ทางเจ้าภาพหลักอย่างอบจ.สตูล ได้จัดชุดแสดงว่าวบังคับ โดยมีนักเรียนในสังกัดโรงเรียนนิคมพัฒนาผัง 6 มาร่วมแสดงโชว์ความสามารถของการเล่นว่าวบังคับ การแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ระบำว่าวสตูล จากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนสตูลวิทยา พร้อมเชิญจังหวัดสตูล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล มิสเตอร์รอน หัวหน้าทีมนักแสดงว่าวนานาชาติ และนายสำริดเลียงประสิทธิ์นายกอบจ.สตูล เจ้าภาพหลักร่วมแถลงข่าว เพื่อที่จะช่วยกันส่งเสริมและผลักดันในงาน มหกรรมว่าวประเพณีสตูลเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ทั้งการระบำว่าว การเล่นว่าวควายว่าวประเพณี และเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเยือนกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของชาวสตูล โดยภายในงานมีทั้งนักกีฬาว่าวจากทั่วประเทศ และนักแสดงว่าวต่างชาติมาอวดโฉมโชว์ว่าว โดยภายในงานมีการสาธิตการทำว่าวไทยและว่าวนานาชาติ การแสดงว่าวจากชมรมว่าวต่างๆ 4 ภาค การจัดลานไฟเล่นลม การแสดงว่าวกลางคืนแสงสีเสียงตระการตา
ไฮไลท์พิเศษนะครับ กุมภานี้นะครับ เนื่องจากกุมภาเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามากุมมือ นะครับ เพื่อปล่อยว่าวหัวใจกัน นะครับ กุมมือปล่อยว่าวหัวใจในเดือนแห่งความรักนะครับ งานว่าวสตูล ครั้งที่ 43 นะครับ ประจำปี 67 ปีนี้เนี่ย ไฮไลท์จริงๆผมอยากจะเรียนว่า เรา มีนักว่าวต่างชาติที่เป็นนักว่าวระดับโลกที่ได้รับรางวัล มากกว่าปีก่อนๆนะครับ ที่จะมาแสดงว่าวให้พวกเราได้ชม นะครับ เป็นนักว่าวที่มีชื่อเสียงระดับโลก นะครับ อันนี้ คือท่านจะเห็นว่าวที่แปลกหูแปลกตาเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งไฮไลท์ ไฮไลท์ที่2นะครับก็คือในเรื่องของการปรับปรุงระบบ แสงสีเสียงในตอนกลางคืน นะครับเพื่อให้ท่านได้ชมว่าว กลางคืนที่ประกอบด้วยแสงไฟ เป็นว่าวที่ไม่มีแสง แต่มีแสงไฟสาด อันนั้นหนึ่งกับว่าวอีกประเภทหนึ่งคือว่าวที่มีแสงไฟในตัวเอง นะครับซึ่งผมจะทำให้เล่นเป็นรอบเป็นโชว์เวลาอาจจะสักประมาณ 6:30 ถึง ทุ่มครึ่งทุกวัน นะครับก็จะมีว่าวกลางคืนโชว์ให้นักท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาชม
กุมภาแล้ว อยากชวนมากุมมือ ถ่ายรูปว่าวหัวใจ หลังแถลงข่าวเสร็จนายกอบจ.สตูล ได้โชว์การเล่นว่าวเชิญชวนมาท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวส์รายงาน